สวัสดีค่ะ วันนี้พยาบาลจะมาสอนฉีดยากระตุ้นไข่ชื่อว่า Pergoveris นะคะ ตัวยา Pergoveris นะคะ จะมีทั้งหมด สอง ขนาดนะคะ คือ สี่ร้อยห้าสิบ และ เก้าร้อย นะคะ ตัว สี่ร้อยห้าสิบ ยูนิตเนี่ยค่ะ จะมียาในหลอดทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อย ยูนิตนะคะ แต่ตัว เก้าร้อย ยูนิตนะคะ เขาก็จะมียาอยู่ทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบ ยูนิต เพราะฉะนั้นเวลาคุณหมอสั่งนะคะ เราต้องดูด้วยว่าเราได้ชนิดไหนมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ตัว สี่ร้อยห้าสิบ ยูนิต อย่าลืมนะคะ ยาจะมี ห้าร้อย นะ ค่ะ ในส่วนของการเก็บรักษา Pergoveris นะคะ เราจะเก็บรักษายาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา ห้ามใส่ช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซโดยเด็ดขาดนะคะ ตัวยามีลักษณะเป็นปากกานะคะ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องยาก็จะมีเป็นหัวเข็มให้นะคะ ในส่วนของการใช้ยาตัวนี้บริเวณที่ฉีดนะคะ จะฉีดเข้าใต้ผิวหนังหน้าท้องนะคะ ใต้สะดือ จะซ้ายขวากลางได้หมดเลย พยายามเวียนตำแหน่งที่ฉีดไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อคุณหมอสั่งยาตัวนี้นะคะ คุณหมอจะกำหนดขนาดยามาให้ในแต่ละวันนะคะ ให้ฉีดสมมุติว่าวันแรกให้ฉีด สามร้อย ยูนิตนะคะ และวันถัดไปให้ฉีด สองร้อยห้าสิบ ยูนิตนะคะ ก็จะสาธิตการปรับขนาดยานะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการฉีดยาได้แก่หนึ่งนะคะ ตัวปากกานะคะ เป็นหลอดแบบนี้นะคะ สองก็คือสำลีแอลกอฮอล์ สามก็คือตัวหัวเข็มนะคะ ขั้นตอนการฉีดยาขั้นตอนแรกก็คือต้องล้างมือฟอกสบู่ให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำหลอดยาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดา เมื่อเราเอาหลอดยาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจสอบก่อนนะคะว่าเลขที่อยู่ตรงสีขาวตรงนี้นะคะ เป็นเลขศูนย์นะคะ ตัวเลขตรงนี้ใช้เพื่อการกำหนดขนาดยา สมมุติว่าหลอดนี้นะคะ มี สี่ร้อยห้าสิบ แต่จริงๆที่แจ้งว่าในหลอดมี ห้าร้อย ยูนิต ถ้าคุณหมอสั่งฉีดวันละ สองร้อยห้าสิบ ยูนิต ก็คือใช้ สอง วันหมดนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่คุณหมอสั่งฉีด สามร้อย ยูนิต ดังนั้นก็จะเหลืออีก สองร้อย ยูนิต ในวันถัดไปนะคะ ตัว Pergoveris นะคะ กำหนดขนาดยาโดยดูที่ช่องสีขาวนะคะ เวลาที่เราจะกำหนดขนาดยาทำการหมุนนะคะ ขึ้นนะคะ จนได้โดสยาที่เราต้องการ สมมุติว่าวันนี้คุณหมอสั่งฉีด สามร้อย ยูนิตนะคะ เราก็ค่อยๆหมุนช้าๆนะคะ ไปที่เลข สามร้อย นะคะ อ่า แต่ถ้าหากว่าเราเผลอหมุนเกินไม่ต้องตกใจ สามารถหมุนกลับมาที่เดิมได้เลย โดยที่ไม่เสียยานะคะ ขั้นตอนถัดไปเมื่อได้ขนาดยาตามที่ต้องการแล้ว สามารถถอดหัวออกมาได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะจะมีเอ่อยาอยู่นะคะ หลอดนี้เป็นหลอดสาธิตซึ่งยาหมดแล้ว มันจะมีตัวยาใสๆอยู่นะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะก็คือเรานำหัวเข็มนะคะขึ้นมา แล้วก็ทำการประกอบโดยดึงฉลากออกนะคะ แล้วก็ใส่หัวเข็มเข้าไปในแนวตรงนะคะ หมุนนะคะให้สุดนะคะ แล้วก็ถอดปลอกออกนะคะ จะมีปลอกด้านในอีกชั้นหนึ่งอย่าลืมถอดด้วยนะคะ เวลาเราจะฉีดยานะคะ ให้เรากำหนดตำแหน่งในการฉีดยาที่ผนังหน้าท้องก่อนนะคะ เมื่อกำหนดขนาดผนังเรียบร้อยแล้ว เราก็บีบเนื้อขึ้นมา แล้วก็เอาสำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดทำความสะอาด เช็ดวงเป็นวงกลมจากด้านในออกสู่ด้านนอกนะคะ เสร็จแล้วปล่อยให้แห้งสักประมาณห้าวินาทีนะคะ เสร็จแล้วเราจึงถอดหัวเข็มด้านในออกนะคะ วิธีการจับยานะคะ ให้จับหลอดยาในลักษณะนี้นะคะ ให้เอาหัวแม่โป้งวางไว้ข้างบนเพื่อจะได้มีแรงกดยานะคะ หลังจากนั้นเราก็บีบเนื้อนะคะ ที่บริเวณใต้สะดือขึ้นมา แล้วจิ้มปักเข็มเข้าไปในลักษณะ เก้าสิบ องศา จึ๊บเข้าไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการกดยานะคะ จะมีเสียงคลิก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 นะคะ จนกระทั่งตัวเลขตรงนี้สีขาวนะคะ เหลือศูนย์นะคะ เมื่อฉีดจนเหลือศูนย์เรียบร้อยแล้ว เราจะนับช้าๆ หนึ่งถึงห้า เพื่อให้มั่นใจว่ายาเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็จะถอดเข็มออกนะคะ เป็นอันเสร็จ